อันนี้มันเป็นนั่น ข้างบนก็ซื้อแนวอยู่แนวกินชั้นบน อันนี้ชั้นล่างนี่ขายเสื้อผ้า สวัสดีจ้าคนสวย โอ้ย อาจารย์นึกว่าใคร
เป็นไง
จะไปไหน จะไปเปิดบูธไหน
เปิดนี่แหละ
เตี้ย
จ้า เปิดอยู่นี่ล่ะค่ะ มาแต่ไส
นี่เพิ่นได้เดือนเป็นแสนเลยนี่
จ้า สวัสดีค่ะ
อาจารย์เกษียณแล้ว
ค่ะ มาแต่ไสนี่ มานี่
อันพี่น้องมาเอากาแฟให้เพิ่น
โอ้ จ้า จ้า ค่ะ ค่ะ
สวัสดีจ้า เอากาแฟให้แม่น้อยหน่อย สาม เฮ้ย 10 ห่อ
1,900 ค่ะ
จ้า รหัส 52517
รหัสผ่านค่ะ
รหัสผ่านนั่นแหละ
รหัสสมาชิกน่ะ 52517 เลขรหัสบัตรอะไรคะ
โอ้ เดี๋ยวแม่น้อยเอาให้ดู จำไม่ได้ เคยจดไว้อยู่แต่มันลืม
ค่ะ เอาเลขบัตรไปเลย โอ้ย มันเลยค่ะ
นี่วันนั้นแม่น้อยจดไว้อยู่ ไม่เอาไปเติมน้ำมันบ่
ถุงนะคะ
10 ค่ะ นี่อันนี้ อ่านเห็นหุ่งบ่
อันนี้ชาบ่
เออ ไม่ มันแม่นชาอันนั้น อันนี้เพิ่นเอาแล้ว โอ้ เอาให้เพิ่น
เอามาก่อนครับผม
โอ้ เอามาก่อน เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่เพิ่นอ่านดู <laughs> อันนี้
มีนะคะ แม่น้อย
โอ้ นี่ไง นี่ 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 ลืมข่าว ลืมข่าว โอ้ย ตาย โอ้ย เปิดไม่ได้ เปิดนี่ โอ้ย จะอ่านไหม
บ่ บ่ บ่
เออ เอา นี่มีหมดเลยอยู่นี่ เห็นมัน นี่
ดีคอฟฟี่
เออ นี่ อันนี้รู้สึกว่าจะ มันก็มีดีท็อกซ์ แล้วก็พวกลดความ แบบลดหุ่นนะไป วันพุธประชุมอยู่บ่ อาจารย์เปิดบูธข้างหน้าเลยติ
จ้า
โอ้
มื้อนี้ท่านออกข้างนอก
เหรอ
เซ็นตรงนี้ค่ะ 10
เซ็นตรงเลข 10นี่บ่
อ๋อ ท้ายเลข 10
ชื่อแม่ใช่ปะ
จ้ะ
ท้ายเลข 10 เฮ้ย ตาข้างบน อันนี้ห้องประชุม นี่ห้องประชุม สวัสดีค่ะ โอ้ย มาซื้อกาแฟ นั่งทำไมอยู่คนเดียว
นั่งทำงานอยู่ค่ะ
จ้า ตาย
นั่งทำงาน นั่งเคลียร์งาน
เพิ่นกำลังจัดให้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
10 ถุงค่ะ
โอ้ย ลืม เอาให้แม่น้อยอีกซอถุงหนึ่งหน่อย ลืมข่าว
190 จ้า
ค่ะ ลืม ลืม นี่เลย 100 นี่จะลูก จำได้อยู่เนาะเราน่ะ อีกถุงหนึ่งค่ะ
ตังทอน 10 บาท จ้ะ แม่น้อย
จ้า อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ไป กลับก่อนนะคะ มีธุระอยู่ค่ะ หวัดดีจ้า หวัดดีค่ะอาจารย์แม่ หวัดดีค่ะ
เอาแนะนำอันนั้นเราได้แหม
ฮะ
ไฟเบอร์ไฟอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออ เดี๋ยวมื้อนี้เราเฝ้าอยู่
เออ
เรามาเฮ็ด
แนะนำเรา
เออ เราอัน มาเฮ็ดอันนั้น เราเป็นอันทหารอันเกษียณ
เราเกษียณแล้ว
จ้ะ ใครโทรมา